ที่เราพูดถึง fudge นะครับ fudge ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งเป็นช็อกโกแลตแบบหนึบๆนะครับอาจจะมาในคาราเมล ช็อกโกแลตหรือว่ารสอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับปกติแล้ว fudge ถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือว่าทำยากครับแต่วันนี้เราอยู่ในเรื่องราวของอะไรที่ง่ายๆนะฮะวันนี้ผมจะต้องมี fudge แบบทางลัดที่ทำได้แบบง่ายแน่นอนและรวดเร็วด้วยเอาว่างั้นเถอะนะครับเราจะทำช็อกโกแลต fudge นะครับซึ่งจะมีส่วนประกอบให้เนื้อสัมผัสเพิ่มมากขึ้นโดยที่ว่าผมจะใช้ เพรสเซลนะครับเพรสเซลกรอบๆตัวเล็กๆเนี่ยครับคุณผู้ชมหาซื้อได้ทั่วไปตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับวันนี้เราจะทำ fudge แบบง่ายซึ่งพลขอเรียกว่าเพรสเซล fudge ช็อกโกแลตแล้วกันนะครับซึ่งพอบอกว่าจะทำช็อกโกแลตเราก็ต้องมีช็อกโกแลตที่ดีๆนะฮะวันนี้เป็นเมนูแบบง่ายขี้เกียจมาใช้ช็อกโกแลตอันใหญ่ๆแล้วมาสับสับสับนะครับดังนั้นก็เลยขอใช้เป็น แบบนี้ฮะช็อกโกแลตชิพเม็ดเล็กๆนะครับช็อกโกแลตชิพเนี่ยปกติแล้วเขาก็จะเป็นช็อกโกแลตที่มาในลักษณะที่เป็นเหมือน หยดน้ำเล็กๆนะครับคุณสมบัติที่ดีของเขาก็คือว่าเวลาที่เราใส่บราวนี่ใส่มัฟฟินหรือใส่ตัวเค้กหรืออะไรก็ตามนะครับอบใช่ไหมครับเขาจะสามารถคงรูปทรงแบบ ที่เป็นลักษณะหยดน้ำเนี่ยอยู่แบบนั้นได้นะครับแต่ในวันนี้เราจะเอามาต่างลักษณะกันคือผมจะเอาช็อกโกแลตชิพตัวนี้ไปละลายข้อดีของการใช้ช็อกโกแลตชิพไปละลายก็คือว่าเราไม่ต้องมานั่งสับช็อกโกแลตให้เป็นชิ้นเล็กๆอีกนะครับสำหรับการทำเพรสเซลช็อกโกแลต fudge สูตรนี้นะครับ เราใช้ช็อกโกแลตชิพทั้งหมด350 กรัมครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นเนยนะครับเนยใช้ไม่เยอะมากฮะใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ นอกจากเนยแล้วเราก็มีกลิ่นวานิลานะครับเราใช้ทั้งหมด1ช้อนชาครับ นมข้นหวานครับนมข้นหวานนี่เราใช้ กระป๋องหนึ่งครับ ซื้อมาแล้วเราก็ เปิดทั้งกระป๋องเลยนะฮะ แล้วเราก็มาตั้งไฟในส่วนของเพรสเซลนะครับเนี่ยฮะเราจะใช้เพรสเซลประมาณ90 กรัมซึ่งผมจะแยกไว้โรยด้านหน้าให้สวยๆสักเศษ1/3นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยฮะ ก็บีบเขานะครับให้แตกเป็นตัวเล็กๆครับ ช็อกโกแลตเริ่มละลายแล้วนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันดี พอส่วนประกอบทุกอย่างละลายดีคุณผู้ชมลองดูนะฮะเห็นไหมฮะเขาจะมีความเงาขึ้นเล็กน้อยนะครับใส่เกลือครับ ในขั้นตอนนี้เราจะให้เขาข้นขึ้นนิดนึงนะฮะดังนั้นเราจะให้เขาอยู่บนนี้ฮะความร้อนแบบนี้นะครับที่ข้างใต้เป็นน้ำเป็นเวลาประมาณ8 นาทีครับ เอาแล้วล่ะผมยกออกจากความร้อนเลยครับ คนสักครึ่งนาทีแล้วกันนะฮะเพื่อให้เขาคลายความร้อนนิดหนึ่งใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยเตรียมภาชนะนะครับรองกระดาษไว้นิดนึงที่ต้องรองกระดาษเพราะว่าเดี๋ยวเวลาฝัดเขาเย็นแล้วคุณผู้ชมจะยกออกมาไม่ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่ามันเป็นฝัดรสอะไรนะครับเนี่ยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เขายังไม่แข็งตัวแต่ถ้าเรานำไปพักในตู้เย็นสักประมาณ2ชั่วโมงนะครับก็สามารถหั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้แล้วครับ เห็นไหมครับใครว่า ฟัดทำยากนะฮะเราลอกออกจากกระดาษนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆขนาดตามที่เราต้องการเลยครับ น่าทานไหมฮะ ฝัดของเราก็จะมีตัวเพรสเซลเล็กๆซ่อนอยู่ตามเนื้อฝัดเต็มไปหมดเลยถ้าอยากให้เป็นของขวัญใครนะครับเราก็ใช้กระดาษไขแบบนี้ครับตัดเป็นแผ่นเล็กๆแล้วเราก็ห่อให้สวยงามเก็บไว้ในตู้เย็นและนี่ก็คือเพรสเซลช็อกโกแลตฝัดอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่พลนำมาฝากครับ